สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้มีเมนูเด็ดครับ เดี๋ยวจะเบิ่งเมนูเด็ด พี่น้อง ปิ้งหนู มื้อนี้เมนูสิเป็นก้อยหนูนาเด้อครับ เฮาสิปิ้งแล้วจังสิมาก้อย ปิ้งให้มันสุก สุกแล้วจังมาสับมุนๆ แล้วก็ก้อยใส่บักม่วงหน่อย แซ่บรอติดตามเลย
อ้วนถามดิ
แก้มข้อหมูย่างครับ
เป็นไรมาถามดิ
ก้อยหนูนาแก้มข้อหมูย่างแซ่บๆรสมื้อนี้วันหยุด คอหมูย่างแท้ๆ
ถามดิทำอะไร
แล้วบาดนี้ได้ครับขั้นตอนการสับแล้ว มาดู ก้อยหนูก้อยหนู รูดเข้ามาอีกยังเข้ามาอีก สับมุนๆก็ยังกระป๋อมนี่ล่ะ
เนี่ย โอเค
มา ก้อยใส่บักม่วงหน่อยครับ แล้วก็เบิ่งตัวหนูเดียว นี่ ย่ำใส่ไปกันเลยกับบักม่วงคือจะก้อยกับปอมนี่นะพี่น้อง แซ่บแน่นอนของแท้
เท่านั้น
นี่มีข้อหมูย่างแก้มน้ำเอา ว่าดึงเข้าไป
ฮะ โอ้ยผสมมา เอ้ยจวดเลย
สุดยอด
ย่างเราก็มาขัวครับผม ขัวมันสุกเลยเขาไปปรุงต่อ แซ่บพี่น้อง นี่ที่เด็ด ก้อยหนูก้อยหนู รสจัดเลยครับ เฮ็ดคือก้อยกับปอมนี่ล่ะ พริกป่น ผงนัวชูรสใส่หลายแซ่บหลาย คือก้อยเนื้อบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง ครั้งแรกคือกัน ที่บ้านมีแต่ขัวกับอ่อมกับปิ้ง ข้าวคั่วใส่ลงไป
หนูจะอาบน้ำอีกไหมลูก
น้ำปลาหอมๆ
ล้างแต่เท้าเนาะ
ข้นบาด
คนก็หอม
อุ้ยคือก้อยกับปอมเนาะ
แม่น
คือยังเขาลาบนกนี่ไหม เนาะ
โอ้ยตัวนี้มันเด็ดกว่า
แม่นบ่ นี่ละครั้งแรกครับพี่น้อง
เด็ด
ผัก มีบักม่วงพร้อม
แต่กินมากเลยครับ
ใส่เข้าไป
ข้าวคั่วลงมา
หอมแดง หอมบัว แล้วก็บักม่วง ตัดเปรี้ยวจังหน่อย แม่นอีหลีพี่มันฟู
โอ้ข่อยว่าคือก้อยปลา
ครั้งแรกคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย เอา ชิมบาดนี่
ก็เสียไปโรงพยาบาล
บ่แซ่บก็แสดงว่าเปื่อยแล้ว
แค่ไปโรงพยาบาล ก็วางสั่นนะมัน เด้งไง
ขาดสมจังเลย
มึงน่าใส่ น่า
อ๋อ นี่ ก้อยหนูนาพี่น้อง
โอ้ย
ทางสารคามบ่มีได้ปะนี่ สารคามมีแต่ออมกับขัวกับหมกกับปิ้ง
เออหมกกะแซ่บ
ก้อยบ่เคยมี
หมกกะแซ่บ
อันนี้แซ่บแล้วนี่
บ่หมกกะ คัก
ก้อยหนู
ก้อยหนูคัก ยอดแล้ว
ลูกโดดพร้อม
คัก
แก้มผักอีกต่างหากแซ่บพี่น้องมากินน้ำกันครับ
ก็มันหุ่งกับบ่หุ่งคือว่า
แม่นอีหลีบ่ฮู้ก้อยหนูตั้งแต่เกิดมา